ตัวหน่อยเดียว แต่พลังของเขาไม่หน่อยเดียวครับเพื่อนๆ แนะนำสว่านที่ใช้ดีใช้แบบเอาเรื่องเลยตัวนี้นะ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัวที่สอง ตัวแรกจะเป็นฐานแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง ตัวนี้เป็นฐานไอ้แบตเตอรี่เสียบตัวนี้นะครับ จะมีสถานะไฟบอกเวลาเราจะใช้งาน มอเตอร์บรัชเลส เนี่ยมอเตอร์ของเขาเห็นป่ะ นะครับ ความแรงของมอเตอร์ มีเกียร์ 1นะครับ เกียร์ 2 เข้าถอยแค่นั้นเองนะครับ ปรับ torque ได้ 21 ตัวนี้ ความหน่วงนะครับ แล้วก็เจาะไม่มีกระแทก ถอดหัวได้ ที่ผมชอบใช้งานก็คือถอดหัวได้ เวลาเราคาดอกกลมหรือว่าดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราคาอยู่เนี่ยเราสามารถจะถอดแล้วก็เปลี่ยนใส่ดอกเหลี่ยมได้เลยไงเพื่อนๆ พูดถึงนะเราก็ใส่ดอกเหลี่ยมได้เลย พร้อมที่จะใช้งานขึ้นหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ตอบโจทย์ตัวเบาๆเล็กๆแบบเนี้ยทุกคนหนึ่งกล่องเพื่อนๆก็จะมีแบตเตอรี่มาสองก้อนนี่ผมสั่งมาสองก้อนเลยเหลือๆนะครับ แบตเตอรี่อึดไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้พร้อมอะแดปเตอร์ที่ชาร์จ กล่องเครื่องมือแค่นั้นแหละ ราคาไม่แพงเพื่อนๆลองเข้าไปเช็คดูดิในงานโครงหลังคาเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยเพื่อนๆตัวหน่อยเดียว แต่พลังของเขาไม่หน่อยเดียวอ่ะตะกร้าผมฝากไว้แล้ว